สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะวันนี้จะพาท่านไปทำนากันนะครับ วันนี้ มีการทำนานะครับ ก็ไถนานะครับ ไถนาด้วยรถอีแต๊ก <laughs> นะครับ ก็จะไปทำนากัน
ปูมาพาล้างออกหน่อย
นะครับ ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไป
เจงออกหน่อยปู
ดูว่า เขากำลังปั่น ไถนา <laughs> นะครับ
ปลาตายเรียบเลย
<laughs> ทำนากันนะครับ เออ เด็กๆก็มาเป็นแถวเลย
ช่วยด้วยครับ ความใจมากเลยครับ
แล้วแต๊กกำลัง ดำเนินการนะครับ เอา
ขอโทษ
เอาผักบุ้งขึ้น
ฮะ
เด็กๆ
บุ้งขึ้นมันไม่เหม็นตายก่อนแล้วเนี่ย
นั่นนั่นคาดไง เห็นคาดไหม เห็นคาดไหมไม่ใช่
อันนี้ไง
เอ้ย ดึงขึ้น เดี๋ยวปู่จะไปดึงเหมือนกัน
เหม็น
เอาใกล้ๆก่อนเออ
มันเหม็นอะปู
ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเนี่ยเนี่ยอันนี้เอาทิ้งก็เยอะเหยียบหัก
เหยียบไม่หัก
หลบไปก่อน เออหลบของ เนี่ยเหยียบหักเหมือนเดิม
มันเหม็นอะปูปลามันตาย
อืม
เป็นฝูงเลยนะเห็นไหม
เออค่อยๆทำไปเดี๋ยวปู่ไปช่วย นะเดี๋ยวปู่ไป ถ่ายรถไถก่อน ถ่ายรถไถก่อน ตุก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 ก่อน ไปดูตุ๊กตุ๊กกันครับ ตุ๊กตุ๊กบุกหนักเลย โอ้โหไหวไหมน่ะ ไหวไหมเนี่ย <laughs> ดินก็เหนียว ดินก็เหนียวนะครับ วันนี้จะ คาดไถ พรุ่งนี้จะหว่านนะครับ วันนี้คาดไถพรุ่งนี้จะหว่านทางนู้นก็เป็นผือ กำลังถล่มทลายผือ ผือหมดก็จะคาดไถเหมือนกัน อ่ามีสูตรในนี่ มาดูนะครับ สูตรรถอีแต๊ก <laughs> ของเมืองเลย ไอ้หนุ่มเมืองเลยโอ้เป็นไง นี่นี่ครับ พัฒนาแบบใหม่จากไอ้หนุ่มเมืองเลยนี่ไงใช้ถัง ถังน้ำมันนะครับแกลลอนน้ำมันนะครับเป็นล้อนะครับ มันเป็นล้อเลยนะครับงั้นจะไปไม่ไหวโอ้โหนี่พัฒนาแนวใหม่นะครับอืม นี่แต่ไม่ไม่ได้เดินไม่ได้นั่งนะครับต้องเดินตาม <laughs> นี่คือนั่ง เออนี่โอ้โห นี่แหละครับลำบากไหมครับชาวนา นี่พอมีน้ำก็เละเปะ ก็เป็นโคลนลึกด้วยนะครับ เนี่ยต้องใช้เทคนิคแบบ โอ้ นี่แนวคิดของชาวนาครับ แนวคิดของชาวนาเป็นไงครับ นั่น โอ้โหคิดได้ยังไงเนาะเอาถังมาใส่ <laughs> ไอ้หนุ่มเมืองเลยนะครับนี่ไม่ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา นะครับ นี่ โอ้ใครจะไปคิดได้อย่างนี้เนาะโอ้โหดัดแปลงพัฒนาสุดยอดเลย นี่นี่นี่เห็นไหม มันก็ไปไม่มีจม ไม่มีจม ใช้ถังนี่เป็นตัว เป็นตัวถ่วงไม่ให้จมนะครับ ยังไงครับ โอ้โหคิดได้ไงนะคิดได้ไงนะโอ้โหสุดยอดเลย อืม อืม นี่ นี่นะครับ อ่าท่านเห็นว่า ถ้าเห็นว่าเออมันดีนะครับก็ไม่สงวนสิทธิ์นะครับไม่สงวนสิทธิ์นะครับไม่สงวนสิทธิ์ ใช้ได้นะครับ ที่อยู่ที่ขูดดินนะเป็นคาดนะครับคาดคาดเล็กๆขูดดินไปนะครับไม่ให้มันลึก เพื่อมันจะได้ไม่หนักนะครับ ถ้าจะคาดใหญ่มันก็หนัก ไอ้เครื่องปั่นมันก็หนักนะ นี่ใช้แบบธรรมดาธรรมดานะครับเพราะมันขี้โคลน นาโคลน อันนี้ก็หว่านได้แล้วนะครับดำได้เลย ถ้ามีก้าก็ดำได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีก้าก็หว่านเลย นะครับ ปลาเยอะนะครับปลาเยอะนะครับจะตายเป็นแถวเลย <laughs> โอ้มันร้อนอากาศร้อนปลาก็ตาย นะครับอากาศร้อนก็ปลาตาย ตายนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีปลาตัวโตปลาช่อน ปลาขอเนาะ เออเดี๋ยวจับปลาขอกัน เนี่ยนี่ครับนี่ครับเป็นไงครับ ถัง แกลลอนน้ำมันนะครับ สามารถมาทำเป็นล้อรถไถได้ ไถโคลน ได้ นี่ถ้ามันก็ลำบากเลยนะนี่คาดไหมครับ คาดเล็กๆก็ใช้คาดเล็กๆคาดไป อะไรครับ อืม อันนี้ที่เสร็จแล้วนะครับมันก็ใช้คันเดียวกันนะครับ ใช้คันเดียวกันนี่ ทำไมเวิงวางนี่หอยกินครับ หอยกินนี่ ส่วนที่หอยไม่กินก็นี่ครับ ส่วนนี้หอยกินเรียบเลยนะครับ ต้องมาสาม สามก็คือมาดำใหม่ ถอนจากตัวเก่ามาดำ